สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาเอ่อมีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือชวนไปไหน แล้วในใจลึกๆของเรามันร้องว่า ไม่ไหวแล้ว อยากพัก แต่ปากมันดันตอบออกไปว่า ได้เลยไม่มีปัญหา
อืม
พยักหน้าไปก่อนแล้วค่อยมานั่งเหนื่อยใจกับตัวเองทีหลัง
ค่ะ เข้าใจเลย
ความรู้สึกเกรงใจจนกลายเป็นเกรงกลัวเนี่ยมันบั่นทอนเราเงียบๆนะครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันให้เคลียร์ไปเลยว่า ไอ้เจ้า boundary หรือการกำหนดขอบเขตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงไม่ใช่เรื่องของความเห็นแก่ตัว แต่กลับเป็นทักษะการดูแลหัวใจตัวเองที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ เราจะเริ่มสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองยังไง โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด
ประเด็นเรื่องความรู้สึกผิดนี่สำคัญมากเลยค่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นเหมือนกำแพงด่านสุดท้ายที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยอมถอย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วการมีขอบเขตที่ชัดเจนเนี่ย มันไม่ใช่การผลักไสใครออกไปเลยนะคะ แต่มันคือการบอกคนอื่นว่า นี่คือคู่มือการใช้งานเรานะ
อ๋อ
เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อไปได้แบบดีต่อใจทั้งสองฝ่ายในระยะยาวต่างหากค่ะ
คู่มือการใช้งานเรา ผมชอบคำนี้จังครับ มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย งั้นเรามาเริ่มตรงนี้กันเลยดีกว่าครับ ถ้าจะให้อธิบายคำว่า boundary แบบ แบบง่ายที่สุดเลยมันคืออะไรครับ ผมไปเจอการเปรียบเทียบหนึ่งมาที่ผมว่ามันเจ๋งมาก เขาเปรียบ boundary กับรั้วบ้านครับ
อืม รั้วบ้าน
คือปกติเราสร้างรั้วบ้านไม่ใช่เพราะเราเกลียดเพื่อนบ้าน หรืออยากจะตัดขาดจากโลกภายนอกใช่ไหมครับ แต่เราสร้างเพื่อกำหนดอาณาเขตของเรา เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนในบ้าน และที่สำคัญคือเราในฐานะเจ้าของบ้าน เป็นคนตัดสินใจว่าจะเปิดประตูต้อนรับใคร จะให้เข้ามาได้ถึงแค่สวนหน้าบ้าน หรือจะชวนเข้ามานั่งดื่มกาแฟในห้องรับแขกก็ได้ คือเราเป็นคนควบคุมทั้งหมด
ชอบการเปรียบเทียบเรื่องรั้วบ้านมากค่ะ แต่มีจุดหนึ่งที่อยากจะเน้นเพิ่มเติมคือ รั้วบ้านแต่ละหลังก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
บางบ้านอาจจะเป็นรั้วไม้ระแนงโปร่งๆที่มองเห็นกันได้สบายๆ บางบ้านอาจจะเป็นกำแพงทึบสูงหน่อย มันขึ้นอยู่กับว่าบ้านหลังนั้นอยู่ติดกับใคร ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน คือ boundary ของเรากับคนในครอบครัวก็อาจจะไม่เหมือนกับ boundary ที่เรามีกับเพื่อนที่ทำงาน หรือกับคนแปลกหน้า มันมันยืดหยุ่นได้ค่ะ
จริงด้วยครับ
และอีกอย่างที่รั้วบ้านมักจะมีก็คือกริ่งหน้าประตูค่ะ
กลิ่ง
ใช่ค่ะ นี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก การมีกริ่งก็เหมือนการที่เราสื่อสารความต้องการของเราล่วงหน้า เป็นการตั้งกติกาที่ชัดเจนก่อนที่จะมีคนบุกเข้ามาถึงตัวเราด้วยซ้ำ เช่น การบอกเพื่อนร่วมงานว่า ถ้ามีเรื่องด่วนโทรหาได้เลยนะ แต่ถ้าไม่ด่วนมากรบกวนส่งเป็นอีเมลทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะรีบเช็คให้ นี่แหละค่ะ คือการติดตั้งกริ่งให้ชีวิตเรา
โห พอมีเรื่องกริ่งเข้ามาด้วยนี่เคลียร์เลยครับ มันไม่ใช่แค่การตั้งรับ แต่เป็นการสื่อสารเชิงรุกได้ด้วย พอเราเข้าใจแล้วว่า Boundary คืออะไร คำถามต่อมาที่ผมว่าหลายคนสงสัยก็คือ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ การไม่มีขอบเขตเลยมันส่งผลเสียกับเราขนาดนั้นเลยเหรอ
ยอมยอมไปก่อนก็ได้ แต่จริง ๆ ผลกระทบมันเหมือนยาพิษที่ค่อยๆ ซึมลึกเข้ามาในชีวิตเราเลยค่ะ เราอาจจะเริ่มจากดูผลเสียของการไม่มีขอบเขตก่อนก็ได้ค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดและหลายคนน่าจะกำลังเผชิญอยู่ คือภาวะที่เรียกว่า ความเหนื่อยล้าจากการเอาใจคนอื่น หรือ people pleasing fatigue
แค่ชื่อก็เหนื่อยแล้วครับ
ใช่ค่ะ มันคือความรู้สึกเหมือนเราเป็นเหยือกน้ำที่คอยเทน้ำให้แก้วของคนอื่นจนหมดเหยือก
อืม
โดยที่ลืมไปว่าเราเองก็ต้องดื่มน้ำเหมือนกัน สุดท้ายเราก็จะหมดแรง หมดพลังงาน ไม่เหลือไปทำในสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริง
ผมนึกภาพออกเลยครับ มันจะมีความรู้สึกตามมาด้วยว่าทำไมเราให้คนอื่นเยอะขนาดนี้ <laughs> แต่ไม่มีใครให้เรากลับคืนมาเลย แล้วก็จะเริ่มน้อยใจ โกรธคนอื่น
ๆ ใช่
ซึ่งมันก็ไม่แฟร์กับเขาสักเท่าไหร่ เพราะเราเอง
ที่ไม่เคยบอกว่าเราต้องการอะไร
ถูกต้องไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือผลเสียข้อที่ สอง ที่อันตรายมาก คือความขุ่นเคืองที่ก่อตัวเงียบๆ เราจะเริ่มหงุดหงิดคนที่เข้ามาล้ำเส้น ทั้งๆที่เราไม่เคยขีดเส้นให้เขาเห็นด้วยซ้ำมันเหมือนเราตั้งป้ายห้ามเข้าไว้ในใจ
อ๋อ
แล้วก็โกรธที่คนอื่นมองไม่เห็นป้ายนั้น ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มมีปัญหาจากความเข้าใจผิดพวกนี้แหละค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นวงจรที่น่ากลัวมากเลยนะครับ จากความปรารถนาดีอยากให้ทุกคนพอใจ กลายเป็นการทำร้ายทั้งตัวเองและความสัมพันธ์รอบข้างไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยค่ะ และพอเราพลิกกลับมามองอีกด้าน เราจะเห็นเลยว่าการมีขอบเขตที่ชัดเจนมันทรงพลังแค่ไหน ในข้อมูลที่เราดูกันมามีคนสรุปเป็นสมการที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่า boundary เท่ากับความสุข บวกความสงบ บวกความสัมพันธ์ที่แข็งแรง
ความสุข บวกความสงบ และบวกความสัมพันธ์ที่แข็งแรง
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อเรากล้าที่จะปกป้องพลังงานและเวลาของเรา ข้อแรกเลยคือเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีและจริงใจขึ้น เพราะคนที่อยู่รอบตัวเราคือคนที่เคารพและให้เกียรติเราจริง ๆ สอง คือเราจะรู้สึกปลอดภัยทางใจ ไม่ต้องคอยหวาดระแวง และ สาม คือเราจะมีพลังเหลือไปรักและดูแลคนอื่นได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่การให้ที่มาจากการฝืนใจอีกต่อไป
เป็นสมการที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่จะสร้างขึ้นมาจริง ๆ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ฟังดูดีมากเลย แต่ผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่หลายคนกำลังคิดในใจว่า พูดนะง่าย แต่ทำมันยากมากเลยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเราไม่เคยทำมาก่อนเลย มันดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เราจะเริ่มสร้างมันยังไงดีล่ะครับ
เข้าใจเลยค่ะว่ามันน่ากลัว เพราะเรากำลังจะทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย แต่ข่าวดีคือเราไม่จำเป็นต้องปฏิวัติตัวเองในชั่วข้ามคืนค่ะ มันเริ่มจากก้าวเล็กๆ ได้จริง ๆ กระบวนการทั้งหมดอาจจะแบ่งได้เป็น สาม ส่วนนะคะ ส่วนแรกซึ่งสำคัญที่สุดคือส่วนที่เกิดขึ้นข้างในตัวเราเอง นั่นคือการฟังเสียงตัวเองให้เจอ
ฟังเสียงตัวเอง
ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปบอกใครว่าเส้นของเราอยู่ตรงไหน เราต้องหาเส้นนั้นในใจเราให้เจอก่อนค่ะ ลองฝึกง่ายๆ แค่เวลาเจอสถานการณ์ไหนที่ทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ ลองหยุดถามตัวเองสักนิดว่า เอ๊ะตอนนี้เรารู้สึกยังไงกันแน่ ความรู้สึกอึดอัดนี้มันมาจากไหน
อืม
การเช็คอินกับความรู้สึกตัวเองบ่อยๆ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการรู้จักขอบเขตของตัวเอง
เหมือนเป็นการทำความรู้จักกับคู่มือการใช้งานเราที่เราคุยกันตอนแรกให้ดีก่อนสินะครับ
ใช่เลยค่ะ พอเรารู้แล้วว่าใจเราต้องการอะไร สเต็ปต่อไปที่น่าจะยากที่สุดสำหรับหลาย ๆ คนก็คือแล้วจะพูดยังไงล่ะครับ
นั่นคือส่วนที่ สอง ครับ การสื่อสารออกไปแบบชัดเจนแต่อ่อนโยน
ชัดเจนแต่อ่อนโยน
อ่า
หัวใจสำคัญคือคำว่าและค่ะ เราสามารถหนักแน่นและสุภาพได้ในเวลาเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราไม่ได้จะไปทะเลาะกับใครนะคะ เราแค่กำลังจะบอกความต้องการของเราเฉย
มีตัวอย่างประโยคที่พอจะเอาไปปรับใช้ได้ไหมครับเผื่อจะเห็นภาพมากขึ้น
ๆ ได้เลยค่ะ สมมติว่าหัวหน้ามอบหมายงานด่วนให้ตอนห้าโมงเย็นวันศุกร์แทนที่จะตอบว่าได้ครับ ทั้งที่ในใจอยากจะปฏิเสธ เราอาจจะลองพูดว่า รับทราบค่ะหัวหน้า แต่ตอนนี้มีงานด่วนอีกชิ้นที่ต้องส่งภายในเย็นนี้เหมือนกัน หนูขออนุญาตส่งชิ้นนี้ให้ก่อนแล้วจะรีบจัดการงานใหม่ให้เป็นอย่างแรกในเช้าวันจันทร์นะคะ
อ๋อ
หรือในวงสนทนากับเพื่อน ถ้ามีคนเริ่มพูดถึงประเด็นที่เราไม่สบายใจจะคุยด้วย อาจจะพูดเรียบๆแต่ชัดเจนว่า เรื่องนี้เราไม่ค่อยสะดวกใจจะคุยเท่าไหร่ ขอเปลี่ยนเรื่องได้ไหม
สังเกตว่าไม่มีประโยคไหนที่ดูเกรี้ยวกราดเลยนะครับ แต่เป็นการให้ข้อมูลและเสนอทางออกที่ชัดเจน ผมชอบแนวคิดหนึ่งจากในข้อมูลที่อ่านเจอมากเลยครับ เขาบอกว่าการพูดว่าไม่กับคำขอของคนอื่น คือการพูดว่าใช่ให้กับความต้องการของตัวเราเอง
ถูกต้องค่ะ
พอคิดแบบนี้แล้วรู้สึกผิดน้อยลงเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ส่วนที่ สาม ซึ่งเป็นบททดสอบที่แท้จริง คือการยืนหยัดในขอบเขตของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ต้องยอมรับว่าในช่วงแรกที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลง คนรอบข้างอาจจะยังไม่ชินค่ะ เขาอาจจะเผลอล้ำเส้นเราอีก หรืออาจจะลองทดสอบดูว่าที่เราพูดไปน่ะ เราเอาจริงหรือเปล่า
นึกภาพออกเลยครับ อาจจะมีแบบนะ ช่วยหน่อยนะ ครั้งนี้ครั้งเดียวตามมา
ใช่เลยค่ะ ซึ่งช่วงเวลานี้แหละค่ะที่สำคัญที่สุด เราต้องยืนหยัดในสิ่งที่เราสื่อสารออกไปอย่างใจเย็นและสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะนะคะ แต่เพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้และปรับตัวเข้ากับขอบเขตใหม่ของเรา มันอาจจะรู้สึกอึดอัดในช่วงแรก แต่นี่คือส่วนหนึ่งของการรักตัวเอง คือการที่เราบอกตัวเองและโลกว่าความรู้สึกของเราก็สำคัญนะ
พอจะเห็นภาพกระบวนการทั้งหมดแล้วครับ ฟังเสียงตัวเอง สื่อสารอย่างอ่อนโยน และยืนหยัดอย่างสม่ำเสมอ แต่ผมว่ามันยังมีอีกหนึ่งอุปสรรคใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็ง ที่เราพูดถึงกันตอนแรกเลย นั่นก็คือความรู้สึกผิดครับ
อืม
ผมว่าต่อให้รู้ทุกขั้นตอน แต่ถ้าก้าวข้ามความรู้สึกนี้ไปไม่ได้ มันก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี เราจะจัดการกับความรู้สึกที่ว่าเราเป็นคนใจร้ายหรือเปล่า เขาจะเกลียดเราไหมยังไงดีครับ
นี่คือคำถามล้านดอลลาร์เลยค่ะ และเป็นสิ่งที่คนไทยจำนวนมากติดอยู่ เพราะเราถูกสอนให้มีความเกรงใจ ให้คิดถึงความรู้สึกคนอื่นก่อนเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่บางครั้งมันก็สุดโต่งไปจนเราลืมคิดถึงใจตัวเองไปเลย
ครับ
มีมุมมองหนึ่งที่อยากให้ลองคิดตามนะคะ เขาบอกว่าปฏิกิริยาของคนอื่นที่มีต่อขอบเขตของเรานั้น เป็นเหมือนเครื่องคัดกรองความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเลยค่ะ
เครื่องคัดกรองความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ คนที่รักและแคร์เราอย่างแท้จริง เมื่อเราสื่อสารขอบเขตออกไป เขาอาจจะแปลกใจในตอนแรก แต่สุดท้ายเขาจะพยายามทำความเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของเรา เพราะเขาไม่อยากให้เราไม่สบายใจ
แต่ถ้าเจอคนที่ไม่เคารพเลยล่ะครับ พยายามจะดันเราให้ได้ หรือทำให้เรารู้สึกผิดที่เราปฏิเสธ
ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกันเท่าไหร่นัก คือเขาอาจจะรักการยอมของเรามากกว่ารักตัวตนของเราจริง
อือหือ
ๆ ซึ่งพอคิดแบบนี้แล้วมันอาจจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า เราควรจะให้คนแบบไหนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ใกล้ชิดหัวใจของเรา
โอ้โห พอคิดแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนจากความรู้สึกผิดกลายเป็นการเรียนรู้เลยนะครับว่าใครกันแน่ที่พร้อมจะเคารพพื้นที่ของเราจริง ๆ แล้วมันก็มีประโยคนึงจากในข้อมูลที่มันเด้งขึ้นมาในหัวผมเลย เขาบอกว่าเราสามารถเป็นคนดี และยังมีขอบเขตได้พร้อมกัน
ใช่ค่ะ
สองอย่างนี้มันไม่ได้ขัดแย้งกันเลย การเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมทุกอย่าง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การมีขอบเขตคือการเป็นคนที่ดีกับตัวเอง ซึ่งเมื่อเราดีกับตัวเองได้แล้ว เราถึงจะมีพลังเหลือไปดีกับคนอื่นอย่างยั่งยืน
ผลว่าทำไมมันถึงสำคัญ และวิธีการเริ่มต้นสร้างมันขึ้นมาทีละก้าว สิ่งที่ผมได้เรียนรู้และอยากจะสรุปในวันนี้ก็คือ การกำหนดขอบเขต มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือทักษะการรักและเคารพตัวเองขั้นพื้นฐานที่สุด
อืม
และเมื่อเราดูแลใจตัวเองได้ดี เราจะมีพลังงานเหลือไปดูแลคนอื่นอย่างเต็มที่และจริงใจมากขึ้น ไม่ใช่การดูแลที่เกิดจากการฝืนใจจนตัวเองต้องหมดแรงอีกต่อไป
และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังมาก ๆ จากแหล่งข้อมูล เพื่อเป็นเหมือนการบ้านให้เราทุกคนได้นำกลับไปขบคิดต่อนะคะ ลองใช้เวลาเงียบ ๆ กับตัวเอง แล้วถามตัวเองดูว่า มีเรื่องอะไรสักหนึ่งเรื่องไหม ที่เราอยากจะตั้งขอบเขตมาตลอด แต่ยังไม่เคยกล้าพูดออกมา
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะคะ อาจจะเป็นแค่การบอกเพื่อนว่า สุดสัปดาห์นี้ขอพักผ่อนอยู่บ้านเงียบๆนะ หรือการบอกที่บ้านว่าขอเวลาส่วนตัวหลังสองทุ่มได้ไหม เมื่อเจอคำตอบนั้นแล้ว อยากจะให้กำลังใจในการเริ่มต้นค่ะ ลองเรียบเรียงประโยคง่ายๆ แค่หนึ่งประโยค แล้วลองสื่อสารออกไปอย่างชัดเจนแต่อ่อนโยนดูสักครั้ง เมื่อทำได้สำเร็จครั้งแรก ครั้งต่อไปมันจะง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
เป็นคำถามปิดท้ายที่ยอดเยี่ยมมากครับ หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คน กล้าที่จะปกป้องพื้นที่ปลอดภัยของหัวใจตัวเองกันมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราในครั้งนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ